จังหวัดร้อยเอ็ด โดยการอำนวยการของนายสุวัฒน์ เบ้าจังหาร นายอำเภออาจสามารถ ได้ร่วมกับภาคีการพัฒนา 7 ภาคส่วน ได้แก่ภาคราชการ ภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาควิชาการ ภาคศาสนา และภาคสื่อสารมวลชน ในการจัดกิจกรรมวันดินโลก จากการที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลประกาศนียบัตร และประกาศสดุดีพระเกียรติคุณ นักวิทยาศาสตร์ดิน เพื่อมนุษยธรรม แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และต่อมาองค์การสหประชาชาติได้ประกาศพระเกียรติคุณ โดยการรับรองให้วันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันดินโลก ในปีนี้อำเภออาจสามารถ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออาจสามารถ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภออาจสามารถ และเครือข่ายโคกหนองนาโมเดล อำเภออาจสามารถ ได้กำหนดจัดงานวันดินโลกปี 2565 ภายใต้ชื่อ Great Food from Good Soil for Better Life Awareness Week หรือดินดี อาหารดี สุขภาพดี ชีวีมีสุขอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รวมถึงสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดิน ตามเป้าหมายของวันดินโลก World Soil Day และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน แก่ประชาชน ณ แปลงศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา นางฐาปนิต รัตนโคตร บ้านโนน หมู่ที่ 12 ตำบลโพนเนือง อำเภออาจสามารถ โดยกิจกรรมที่ดำเนินการประกอบไปด้วย การจัดนิทรรศการวันดินโลก การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าและผลผลิตโคกหนองนา กิจกรรมการเอามื้อสามัคคีลงแขกตีข้าว กิจกรรมฐานเรียนรู้คนรักป่า การปลูกป่า 5 ระดับ กิจกรรมการเลี้ยงตั๊กแตน กิจกรรมการปลูกแคคตัส กิจกรรมการทำพืชผักสวนครัวในครัวเรือนต่างๆ ดินคือทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบนิเวศ แต่หลายสิบปีที่ผ่านมา ดินได้รับผลกระทบจากปัญหาสภาพแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลก เมื่อดินเกิดความเสื่อมโทรม ก็ส่งผลต่อคุณภาพด้านเกษตรกรรม และด้านโภชนาการ การก่อตั้งวันดินโลก จึงถือเป็นการรณรงค์ให้ทุกฝ่ายหันมาใส่ใจพัฒนาทรัพยากรดิน ให้มีความยั่งยืนอย่างจริงจัง เพราะดินสามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ประชากรโลก นำไปสู่การแก้ปัญหาความยากจน และลดปัญหาการขาดแคลนอาหารได้